เฮ้ยตื่น มันหลับไม่ตื่นเลยจ้ะพี่ ไปที่ยุงเร็ว
เจอแล้ว
แกเข้ามาทำไม
ตามมันไป
ฉันเองฉันเอง ฉันได้ดอกซ่อนกลิ่นมาแล้ว เอาไป ฉันจะวิ่งล่อพวกมันอีกทาง
ได้เดี๋ยวฉันเอาไปให้ลุงเอง
นั่นมันอยู่นั่น
ตามมันไป จับมันให้ได้ ไปไหนไปไหน จับตัวมันไว้ มานี่ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
คิดว่าข้าจำแกไม่ได้สินะ
ใช่
แกทำผิดกฎของหมู่บ้าน
เอาตัวมันไปบูชายัน ไป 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 คิดมากนะ
นี่น้ำดอกซ่อนกลิ่นที่ข้าสกัดมา
ม่านทอง
รีบไปช่วยม่านทองเร็วพวกมันกำลังจับเธอไปบูชายัน
มัดตาสังมันไว้
นั่งลง
ไม่ปล่อย
ฉันบอกให้นั่ง
ปล่อยด้วย
นิ่งๆสิ
ม่านทอง ม่านทอง เจาะกระโหลกหน้าผากมันออกมาก่อน
ปล่อยนะ ปล่อย
เฮ้ย
เฮ้ย ม่านทองไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ย มานี่
ม่านทอง
ม่านทองม่านทอง
ช่วยด้วย
เฮ้ย ไปเอาปืนมา
เฮ้ย
เฮ้ย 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 ม่านทอง ม่านทอง ม่านทองเฮ้ย ม่านทอง อ้าว อ้าว ไป ไป
ปัตภี ช่วยฉันด้วยปัตภี เฮ้ย ปัตภี
ม่านทอง
เอ้ย ช่วยด้วย
ปัตภี
สตีเว่น รีบไปช่วยม่านทองก่อนเร็ว เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ปัตภี
ปัตภีกันสิน้อง
คุณสี
มาช่วยคุณละม่านทอง
รอค่ะ
ม่านทอง ม่านทองหนีไปก่อนเดี๋ยวผมตามไป
ไปม่านทอง
นี่
ม่านทอง
พวกมันพาผู้หญิงคนนั้นหนีไปแล้ว โถ่ย
พี่แสง ดูนี่สิ เมื่อวานลูกประคำยังเต็มแขนอยู่เลย แต่วันนี้ทำไมมีแค่นี้
หรือว่า มีคนทำพิธีเรียกวิญญาณมันกลับร่าง ต้องใช้แน่ๆ
เอาไงดีพี่ ฆ่ามันเลยดีไหม
ยังก่อน มันยังมีประโยชน์อยู่ พวกเองจับตาดูมันไว้ ถ้ามันจับอะไรได้ค่อยฆ่ามันทิ้ง
จ้า
ข้าต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
ทุกคน พวกเราปลอดภัยแล้ว
ถ้างั้นเราพักกันแถวนี้ก่อนดีกว่านะลุง
อืม
ม่านทอง คุณเป็นยังไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรอะค่ะ
ผมดีใจมากนะครับที่ได้เจอคุณ ม่านทอง ผมเป็นห่วงคุณมากนะ
คุณซีฟคุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไงคะ
ผมจำได้ว่าผมเดินอยู่ แล้วก็มีผีดึงขา ผมสะดุดล้มแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยครับ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วคนอื่นๆล่ะคะ พี่โบชุมดีๆชบาคนอื่นๆล่ะ
ใจเย็นก่อนนะม่านทอง ทุกคนไม่เป็นอะไรทุกคนปลอดภัยดี